รถครอบครัว 5 ที่นั่งที่ทุกคนตามหา เป็นรถ Honda ที่สภาพดี วันนี้ผมกำลังเห็นจับให้ชมอยู่แล้วครับผมไปดูกันครับ นี่คือ Honda CRV นะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะครับนะ คันนี้นะครับจะได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.0e นะครับ จะมาพร้อมกับไฟหน้าไฮโดรเจน เพราะตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับชัดเจนนะครับโลโก้ Honda นะครับนะโครเมียมนะครับตัดดำเงาๆนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันครับ คันนี้นะครับได้ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆโรงงานนะครับ กระจกหูช้างของเขานะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ มาครบเลยนะตรงนี้นะครับ สภาพสวยและดีมากคันนี้นะครับ บอกเลย เรามาดูภายในกันครับว่าภายในของเขาเป็นยังไงกันบ้าง คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังที่สภาพดีมากเลยครับ ไม่ขาดไม่ลอกไม่ยุบไม่ย้วยนะครับ เบาะหนังแท้เดิมๆโรงงานเลยคันนี้ เรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังได้อะไรมาบ้างนะครับ คันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็น Honda CRV นะครับ คันนี้รองรับเชื้อเพลิงนะฮะน้ำมัน E85 นะครับสุดประหยัดเลยตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะครับ 4 จุดนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้พร้อมเลยนะครับ กล้องถอยหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะครับ มีตัว 4 Wheel Drive ด้วยตัวนี้นะครับ เรามาดูฝากระโปรงหลังบ้างครับว่าเปิดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดออกมาแล้วครับกว้างมากเลยนะครับ ตัวนี้นะสภาพดีมากเลยนะครับ ใครหารถสวยๆแบบนี้นะครับนะ ติดต่อมาได้เลย หัวน็อตสวยๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขันนะครับ ดูเลยฮะ สภาพดีมากตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ประตู keyless นะครับ ตัวนี้นะครับ มี keyless มาให้พร้อมเลยนะครับ นะครับคันนี้นะครับนะ จะมีแอร์แบ็กนะครับ ตรงที่นั่งคนขับด้วย แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้จอทัชสกรีนเดิมๆโรงงานนะครับ สภาพกริบมากคันนี้นะครับนะ เป็นรถ 5 ที่นั่งที่น่าใช้มากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนะใครสนใจอยากได้นะครับ สามารถติดต่อผมกันเห็นขงเบ้งกู๊ดคาร์มาที่ด้านบนได้เลยนะครับ รับประกันว่ารถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ออกรถกับผมนะครับเริ่มต้นเพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะครับนะออกรถกับผมนะฮะมีบริการแถมช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีเลยทีเดียวนะครับเครดิตดีอนุมัติภายในวันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับใครหาอยู่ทักมาเลยครับสวัสดีครับ